นาริตะไม่ได้มาไม่ได้มาครับนาริตะไป พี่เจ้า
อ่า
ครูคลิกหรอ
ใช่แล้ว
นาริตะไปไหนมาพี่น้อง
น้ำจิ้มซีฟู้ดเอง
อย่าลืมกดติดตามไว้นะ กดติดตามไหนเดี๋ยวกดติ้งติงติ้งติงอ่ะกดยังไงกดติดตามกดติดตามช่องไหน วันนี้เกียวอยู่กับใครครับ ฮะ โอเค พอยมาก พ่อคนไหน ชื่ออะไร พ่ออะไร พ่ออะไรบอยไหม อะไร อ่ะมาดู อ่ะกว้างกว้าง
โอเคเลย
โอเค
ไม่เห็น
ผ้าตัวเก็บยังเนี่ย
แต่ตอนนี้ร้อนมากตอนนั้น
ขอข้ามเลย
ค่ำค่ำหัวค่ำ
เอากว่า
ช่วงนี้ใส่ต้มยำ
เราสวย ใส่อะไรใส่ผงมากบ่
ใส่ผงมาม่า
นาทีกูลงกับคนอ่านลูกแล้ว เอามาใหม่เลยก็ยังก็ได้ มันดีเผ็ด
ขอบคุณกา
มันจะเล็ดผุด ขอของกับมีเป็นยกลงลูก <coughs> เติมยังเติมต๊อกยัง เติมเป็นไหม หยอดตังค์หรือยังครับ หยอดหรือยัง หยอดตรงไหน ตรงนี้ไม่ใช่หยอดตรงนี้ ตรงนี้แหละเอาไปเลย กดเลยครับ เอารสอะไรรสอันนี้เอารสอะไรอันนี้รสส้มอันนี้องุ่นสตรอเบอรี่อะไรไหน องุ่นอ่ะ องุ่นเลยครับลูกค้าองุ่นเลย
ที่จริงเขาต้องกู
โอเคลูกค้าเอาอะไรอีกเอา สตรอเบอรี่หรือเอาส้ม เอาอะไรบอกก่อนเอาอะไรสตรอเบอรี่ สตรอเบอรี่
อย่าง
สตรอเบอรี่ใส่คืนไหมครับใส่คืนก่อน
เพื่อหารเอานัตติหารเอา
พี่นายตาอยู่ไหนบอก FC สิ นายตาไปไหน
เจ้าแม่กับคุณก่อน
โอ้หาแม่
มันเลย
เกี่ยวอยู่กับใคร
ไม่อร่อย ตอนไหน
พูดเก่งแล้วแม่บอกเก่งพี่น้อง บอกเป็นแล้วทำแล้ว ถึงเวลาแล้วครับ น้ำน้องเกียวนะนี่นะใช่ไหม ไปเลยพี่น้องมากิน ชาบู กินชาบู
นัตตี้
ใส่ฟิลเตอร์ให้อยู่
เอามาหรอแก
ไปแล้ว
เอาระเบิดอีก
นะ
อะไรอยู่ ตอนนี้เหรอ
30 นาทีที่แล้ว อยู่กลางถนน ใกล้ปตทที่มีเซเว่นโดนยิง
ระเบิดลงเหรอ
บอก
ขนาดเรายังให้ข่าวเท็จเขาได้เลย
เอาเข้ามา โอเค
อันนี้ได้แล้วนะหม้อนี้ได้แล้วนะ
ยำยำยำ โอ้เอากว้าง อ๋อ เฟกนิวบอก
ที่สุด
หมดแล้ว หมดเร็วมาก กินเยอะ
อาเมแหละไม่ต้องลุ้น ร้านอื่นเราต้องลุ้นว่า
ไม่รู้
อุ้ยขาใครนี่
ปกติเล่นตาม
นั่งนี่นั่งกับพ่อไหม
หรือ
นั่งกับพ่อมา
หรือน้องเงือกเหรอ
นั่งกับพ่อมา
มีเป็นเรื่องล่ะ
น้องเงือกคือ ที่ไหน
น้องเงือกก็ได้
อะไรเนี่ย ใส่ยังไง เฮ้ยหมดแล้วสต็อกหมดแล้วพ่อค้า ไม่เติมของเลยพ่อค้านี่ เอาเงินถือเงินไหม ถือเงินไว้ก่อนถือเงินไว้ กดเลย
เอาเยอะหรือร้อน
เสื้อร้อนนะ
ไม่ใช่หรอ
อะไรอย่างเงี้ย
เห็นไหม เงินอยู่ไหนล่ะปะนี่ เงินอยู่ไหน เงินอยู่ไหนครับเอาใส่ก่อน เติมสต็อกก่อนพ่อค้าเราลูกค้ามาแล้วเหนียวเร็ว เติมปิดฝาปิดฝาเลยเอาเงินออกมาจากตู้ด้วย
เดี๋ยว
เงินอยู่ไหน
สั่งอะไรนะไม่สั่ง
อิงฟี
เอาเงินอยู่นี้
จีบปานกันนะ
ใส่เข้าไปเลย
แม่ใจเย็น
สวัสดีครับผมสวัสดีครับผม
แม่นมันจะมีเป็นล็อตนั่นแหละมันที่หนูบอกแม่นั่นแหละวัน
อยู่ไหนนะอยู่บ้านใคร
วันแชร์ วันแชร์ออกอะ
โตเกียวอยู่กับใครวันนี้
ใช่
นายแต่อยู่กับใคร
โอ้
โอเค
หนูขยับอะไรนะ
พี่นายตาไม่มาหรอโอ้ยบอกว่าพี่น้องไม่ได้มาเมื่อนี้หนึ่งวันไม่ได้มานาริตะอยู่กับใครครับ พี่เกียวอยู่กับใครครับ โอเค ยังไงให้น้องตอบแล้วไง
อาจารย์คุณบอกว่าให้บอสตอบเลยตอนนี้
ใครถามหาน้องนาริตะกับแม่ อ๋อน้องอยู่กับแม่พี่นาริตะอยู่กับใครครับ
ทางก็มา
แล้วพี่เกียวอยู่กับใครเอ่ย
เออน้องใส่
โอเค FC ถามมาไงหนูก็ตอบเลยโอเคไหม
ตอบเป็นแล้ว
ตอบเป็นแล้ว ตอบเป็นแล้ว